ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 900,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 8 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% นะครับฝาก 900,000 จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ระยะเวลาการฝากนะครับแคมเปญนี้ฝาก 8 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.2% เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500,000 ไม่จำกัดขั้นสูงนะครับจะฝาก100 ล้าน 200 ล้านตามสบายนะครับเงื่อนไขหลักเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นอัตราดอกเบี้ยนะครับข้อมูลดอกเบี้ยก็ 2.2% นะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยคำนวณจากยอดเงินฝากจนถึงครบระยะเวลาการฝากนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลาการฝากเท่านั้นก็คือ 8 เดือน ค่ารักษาบัญชีไม่มีนะครับเงื่อนไขการฝากการถอนการโอนการฝากจำนวนเงินขั้นต่ำ 500,000 ไม่จำกัดจำนวนขั้นสูงการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้จะยกเว้นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการฝากเงินข้ามเขต การถอนนะครับสามารถถอนเงินได้ที่สาขาของธนาคารโดยต้องถอนเต็มจำนวนของงวด การฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าอย่างน้อย1วันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ถอนเงินนะครับหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเป็นการ เป็นฝากประจำนะครับ3เดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3เดือน ข้อควรระวังนะครับหากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะเวลาการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ย 0.15 ต่อปีการถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝาก3เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะครับเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากนะครับเป็นบัตรเงินฝากและนำมาใช้เป็นหลักประกันการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคารและบริษัทในกลุ่มทิสโก้ เงื่อนไขอื่นๆนะครับบัญชีเงินฝากที่ไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นระยะเวลา 24 เดือนจะเปลี่ยนสถานะเป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหวโดยธนาคารจะแจ้งสถานะบัญชีเงินฝากที่เป็นปัจจุบันให้ลูกค้าทราบผ่านช่องทางที่ธนาคารกำหนดไว้ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ8เดือนมัน243วันนะครับเงินต้น 900,000 ดอกเบี้ย 2.2% ดอกเบี้ยที่รับ 13,181 บาท 92 สตางค์นั่นเองนะครับรับตามดอกเบี้ยนี้ไปเลยดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 13,181 บาท 92 สตางค์หัก 15% หัก 1,977 บาท 26 9 สตางค์นะครับเหลือ 11,204 บาท 63 สตางค์รับไปเลย สรุปเงินต้นนะครับ 900,000 บวกดอกเบี้ย 11,204 บาท 63 สตางค์เป็น 911,204 บาท 63 สตางค์นะครับรับไปเลย ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วย เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอม มีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ